สวัสดีครับ ผม Sam Modify นะครับ วันนี้ผมจะพามาชม รถตัดอ้อยนะครับ การบิวรถตัดอ้อยนะครับ รีบิว ฟูลรีบิวนะครับ ทั้งคันนะครับรื้อนะครับ เหลือแต่โครงนะครับ เหลือแต่เฟรม ว่าเขาทำกันยังไงนะครับ เขาบิวเขาทำอะไรบ้างนะครับ ก็ ส่วนแรกก็คือเปลี่ยนเหล็กนะครับ เหล็กตัวนี้ก็เปลี่ยนนะครับ อันนี้คือ กล่อง อันนี้นะครับ กล่องคานหน้านะครับ ตัวเสาหน้านะครับ ซึ่งจะเป็นตรงนี้นะครับที่เลาะออกนะครับ นี่นะครับ กล่องเสาหน้าใส่ล้อหน้านะครับ มีกระบอกมีอะไรนะครับ นี่งานที่เรา ทำกันนะครับ ก็เปลี่ยนเฟรมนะครับ สั่งตัดมานะครับ ทั้งแผ่นนะครับ ใช้หนากว่าเดิมนะครับ ตอนนี้คืองานกำลังเก็บนะครับ กำลังประกอบอยู่นะครับ แล้วก็ส่วนของ พัดลมนะครับ ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ทำใหม่นะครับ ตรงเคิร์ฟนะครับ อุ้มลม ฟูลรีบิวครับ รถตัดอ้อยนะครับ เยอะแยะมากมาย ก็ นี่นะครับ แล้วก็มี งานแปลงขอบนะครับ นะครับ งานแปลงขอบ แปลง 45 องศานะครับ แล้วก็ทำสกีใหม่นะครับ
ได้นั้นใส่นี่ยังช่างแซมยังใช่ไหม อันนี้
นี่นะครับ
เขาตัดมาแล้วให้เราใช่ไหม
ใช่
เออ
ก็คือ ทำสร้างใหม่หมดนะครับ ตรงนี้ อันเก่าไม่เอาครับ โยนทิ้งครับ ตามสไตล์ Sam Modify เลยครับ
อืม ใช้ล้อใหม่
นะครับ สองข้างนะครับ ก็ออกแบบเองครับ ขึ้นเองนะครับ โกบอกแล้วแต่จัดเลยครับ เอาที่แซมชอบเลย นี่นะครับ ฟูลรีบิวครับ โคตรซิ่ง แล้วก็มีส่วนของหางนะครับ ที่เราบิ้วไปนะครับ ตัวกาดกัน10 ล้อแล้วก็ทำมาใหม่นะครับ แบบถอดได้นะครับ ถอดได้ทั้งโครงของ ตัวกาดนะครับ แล้วก็แผ่นนะครับ เวลาเราจะ service ใบสะพานนะครับ หรืออะไรเราก็ทำได้ง่ายนะครับ หรือถ้ามีเศษฝุ่นเศษอะไรติดเยอะแล้วก็ แกะออกได้นะครับ ถอดได้ แล้วก็มีส่วนของ การเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็สร้างใหม่นะครับ เพราะว่าเราต้องย้ายขานะครับ ครับ ส่วนที่เราทำขึ้นมาใหม่นะครับ ตรงไหนเสียเราเก็บรายละเอียดนะครับ เช่นตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงเพลานะครับ ตัดใส่ใหม่นะครับ ตรงนี้ด้วย เพราะอันเก่าเสียนะครับ สึกนะครับ ตัดเปลี่ยนใหม่ อันนี้ก็เป็นส่วน ของพัดลมนะครับ ตัวนี้เป็นส่วนของพัดลม อุ้มลมนะครับ เป็นตัวไซโคลนนะครับ ตัวเคิร์ฟ นะครับ หรือแหลกครับ ใส่พื้นสะพานเรียบร้อยนะครับ พามาชมครับวันนี้ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ เพราะผมติดงานผมก็ ไม่ค่อยได้มีเวลาเลยครับ งานเร่งมาก นะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ เฟรมรถตัดอ้อยนะครับ ฟูลรีบิวครับ จัดเต็มจัดหนัก เดี๋ยวพามาดูคันนี้นะครับ คันนี้เป็น 7,000 นะครับ ไม่ใช่ 8,000 เป็นออสท็อปนะครับ ก็คือคันนี้ทำมาแบบสุดๆเหมือนกันนะครับ ส่วนหน้าก็เป็น 8,000 ไปแล้วนะครับ แต่เป็น 7,000 อยู่นะครับ รถ ก็ตัวดุมก็ยังเป็นออสท็อปนะครับ ยังไม่ได้เป็นโอฟิกเลออยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูว่า มันดียังไงนะครับ ระบบเขานะครับ นี่นะครับ ส่วนนี้คือดีมาก เป็นสลิงนะครับ ไม่ใช้โซ่นะครับ เหมือนจอห์นเดียนะครับ ตัวนี้ทำมาเหมือนจอห์นเดียเลย สลิงจะมีคุณสมบัติก็คือ มันจะไม่กินคอปล่องนะครับ เพราะมันจะมีลูก roller อยู่ตรงนี้นะครับ สลิงจะไม่ได้หมุนถูกับคอปล่องนะครับ สลิงจะอยู่กับที่ แล้วทีนี้ก็จะไม่กัดคอปล่องนะครับ ถ้าเป็นโซ่ก็ จะเสียก็คือ เวลามีฝุ่นมีอะไรไปโดน มากๆเยอะๆเข้า ลูกโซ่ก็จะไม่กลิ้งนะครับ ไม่หมุน แล้วก็กินนะครับ ถูแล้วก็เบี้ยว กัดคอปล่องนะครับ ทะลุนะครับ ใช้ได้ไม่กี่ปีนะครับ ปี2ปีก็ทะลุแล้วครับ ถ้าเป็นโซ่นะครับ แล้วทีนี้พวกลูกเลเลอร์กับตัวหูโซ่ก็จะชอบเสียนะครับ แต่แบบนี้คือไม่เสียนะครับ แต่ต้องย้ายกระบอกตัดกระบอกใหม่นะครับ ทำอย่างนี้นะครับ ปกติ หูกระบอกจะอยู่รูบนนะครับ สังเกตนะครับ มันจะมีรูข้างบนบนกระบอกตรงนี้นะครับ แต่นี่ย้ายลงมาข้างล่างนะครับ แล้วกระบอกก็ต้องสั้นลงกว่าเดิมนะครับ ถือว่า จอห์นเดียร์เขาก็ออกแบบมาได้ดีนะครับ แต่เราเอามาใช้กับเคสกับอะไรได้นะครับ กับคาเมโก้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูโซ่ปล่องแบบคาเมโก้นะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ มันชอบเสียนะครับ อันนี้คือคาเมโก้นะครับ CH 2005 คอปล่องยังเป็นแบบเดิมอยู่นะครับ เป็นโซ่นะครับ ชอบกัดคอปล่องนะครับ แล้วเรามาดูกันว่าโซ่เขาเป็นยังไง นี่นะครับโซ่เขา ชอบมีปัญหานะครับ ที่ผมเจอมาลูกตรงนี้จะเบี้ยวนะครับ เริ่มไม่หมุนแล้วก็จะเบี้ยวนะครับ แล้วก็จะกัดคอปล่องนะครับ สังเกตดูตรงนี้มีรอยกัดนะครับ อันนี้คือโซ่เขาเปลี่ยนมายังไม่นานนะครับ ชอบเสียแล้วก็ลูกตัวนี้ชอบเสียนะครับ ไม่หมุนนี่นะครับ เริ่มกินแล้วครับเนี่ย เพราะข้างในเป็นบูทเฉยๆนะครับ ไม่ใช่ลูกปืน นี่นะครับ ข้อดีกับข้อเสียแตกต่างกัน ตัวนี้น่าจะขาดง่ายด้วยครับ เพราะว่าสลักเล็กนิดเดียวเอง แต่สลิงทั้งเส้นไม่น่าขาดนะครับผมว่า เส้นเบลิ่มเลย เส้นประมาณ5หุ่นได้นะครับ สลิง ขาดแล้วก็หางตกนะครับ ถ้า safety เอาไม่อยู่ก็ร่วงนะครับ คันนี้โกบอกให้ทำด้วยแต่ก็คือ ต้องแบ่งกันครับ ต้องแบ่งงานให้เจ้าอื่นทำบ้างนะครับ ทำขอบนอนเหมือนกันนะครับ แกอยากได้ขอบนอนนะครับ แต่พอดีผมก็ติดงานที่อื่นอยู่ นี่นะครับ สภาพบรรยากาศการทำงาน รถตัดอ้อยนะครับ รื้อทั้งคันนะครับ โคตรซิ่งเลย นี่นะครับ วันนี้กำลังขึ้นนะครับ ขึ้นตัว สกีนะครับ เพราะเราแปลงขอบนอนเราต้องขึ้นใหม่หมดนะครับใช้ของเดิมไม่ได้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับช่อง Sam Modify เดี๋ยวผมจะมีของแปลกๆมาให้ชมอีกนะครับ จากที่เราไม่เคยได้เห็นก็ได้เห็นนะครับ นี่นะครับรถตัดอ้อยรื้อทั้งคัน ตัดเปลี่ยนแผ่นใหม่นะครับตัดเฟรมเปลี่ยนใหม่ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาด คลิปวิดีโอใหม่ๆของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะมีมาให้ชมอีกครับแปลกๆแบบนี้แหละครับ โคตรซิ่งครับ สวัสดีครับ